มาบ่น้อนี่เนาะ มีผู้ใดเห็นข้าวปั้นบ่น้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทาง ประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2567 มาฝาก FC นะครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็จะมีของแอดกาและก็ของน้องข้าวปั้นนะครับผมล่าสุดน้องข้าวปั้นเปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดสีเขียวๆเพิ่นว่ามาหาให้เจอเพิ่นว่าสิออกมาก่อนนะครับผม IFC ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยน้ำนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเอาสำหรับเมื่อวานนะอู้เสียดายแห้งของแอดไมนะครับเพิ่นไหวผลไม้เก้าอย่างกับบักพร้าว4หน่วยนะครับอยู่ดีๆแอดก็เว้าขึ้น เป็นแปลกๆผลไม้เก้าอย่างกับบักพร้าว4หน่วยนะครับผมแล้วก็โอ้โหเลขที่แอดใหม่ฝันนะอยู่ในนั้นหมดเลยแต่จับบ่ถูกนะครับ จับไม่ถูกนะครับเอาวันนี้เอาไหมนะครับผมที่เมื่อวานนี่เสียดายอยู่ไปเอา139นะครับเนาะที่เพิ่นมักขึ้นมักตอนที่ว่าไหวปูนะครับ41แล้วก็29นะครับโอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหมนะครับผมวันนี้เอา3ตัวนะครับผมว่ามาอยู่แถวนี้เนี่ยกับปั้นอยู่ใส่เนาะนี่เนาะคนว่ามาอยู่แถวนี้นะครับผมใส่ปลอมตัวมาบ่เนาะนี่เนาะมีผู้ใดเห็นข้าวปั้นบ่เนาะไปหาปู ปูเห็นข้าวปั้นบ่เนาะข้าวปั้นมาเล่นน้ำปูนี่ปั้นไปอยู่ไสเนาะนี่เนาะข้าวปั้นข้าวปั้นเอ้ยคือมีไดโนเสาร์น้อยเนาะนี่ตัวสีเขียวๆนี่ไดโนเสาร์มากินนี่ยังอยู่แถวนี้เนาะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไรเนี่ยไดโนเสาร์น้อยไดโนเสาร์แอบกินอย่างน้อยไดโนเสาร์นี่เนาะ ไดโนเสาร์พอตีงเลยไดโนเสาร์ โอ้หางกะยาว เอาแค่ไม่ตีนตีนก็คือคนแต่ว่าตีนไดโนเสาร์นี่ ฮะ ขยับแล้ว ขยับแล้ว ไดโนเสาร์ ไปแอบเบิ่งข้างหน้าไปแอบเบิ่งข้างหน้า เย้เอ๋ <laughs> เจอแล้ว อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นปลอมตัวมาเป็นไดโนเสาร์ที่พ่อมาเห็นด้วยสิ
เหรอ เป็นไดโนเสาร์เลยใช่ไหมวันเนี้ย วันนี้ขอกับปู่หน่อยได้ไหม สักสองตัวสามตัวหน่อยได้หรือเปล่า ฮะ ได้ไหม
ได้
อ่ะเขียนให้หน่อย
ที่พ่อที่เห็นปันวะ
เห็นเท้าเขาปั้นไง
ทำไมพ่อไม่ มาขุดดินให้ปั้นถมปีนเหรอ มันก็จะแปลงเป็นต้นไม้อยู่
เขียนชื่อตัวเองด้วยนะข้าวปั้นนะเขียนอยู่ข้างบนกับปู่ก็ได้ แต่พอรอ
ปูอะไร ปูเปล่า
ปู่พุทธง
ปูก็ตรงนั้นด้าน
ปู่พุทธงนาคราช
เอ้าเขียนผิดอีกแล้ววันเนี่ย
ยังดีอีกแล้วเหรอ
ใช่
ยังดีอีกแล้วฉันซื้อจากของผิดอีกแล้ว
เย็นจริงๆ ที่ห้า
อ่ะปั้นปั้น ข้าวแล้วก็ปั้น ปั้นตัวอะไร
ปั้นข้าว ปั้น
โอเค
พอมันให้งานแล้วเพื่อปั้นไป เล่นไส้ในเดี๋ยวบ่ เล่นไส้น้ำพอไงนะ
ได้โอเควันนี้วันที่14เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อถามก่อน โอเค
พ่อทำไมเราต้องเลี้ยงปลา อ๋อไม่รู้แล้ว ถ้าเราไม่มีเงิน แล้ว ถ้ามันออกลูกออกหลานเราก็จะได้กินลูก ถ้ามันขี้เราก็จะเอาขี้มันไป ใส่ดอกไม้ให้เป็นปุ๋ย เหรอ
อ้าว ในมีตัวไหนที่ปู่ให้มา1 2 3เนี่ย3อันเนี่ยมีตัวไหน
เป็นแค่เดียวนะ
ได้ให้อันเดียวแหละของชอบ ออกตอนไหน
เที่ยง
อันนี้ออกตอนเที่ยง
เย็น
เที่ยงกับเย็นใช่ไหม
ใช่ พ่อทำไมมันมีวอลแหวนสองตัว
โอเค
พ่อ ทำไมพ่อเขียนวอลแหวนสองตัว
อันนี้เป็นสระอาเด้อลูกไม่ใช่วอแหวนนะเลขชื่อเขาปั้นนะ ไม่ใช่วอแหวนนะตัวนี้สระอาแล้วก็วอแหวน โอเค โอเคไหม
โอเค
โอเค อ่ะยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ สำหรับของน้องข้าวปั้นนะครับเที่ยงเย็นนะครับผม
พ่อครับ
ครับ
และ พ่อจะไป เมืองจะไป เที่ยวมันก็สิใส่ชุดนี้ไป
บ่
แม่นให้แม่คิดว่าเด็กได้สาว
เหรอ
ตัวจริงมากเลย อ่ะ
เหรอ
เอาไปถ่ายรูป
เป็นปู่จระเข้เหรอหรือไดโนเสาร์เนี่ย
ไดโนเสาร์ทีเล็ก
เหรอทีเล็กเหรอ ไปรอในห้องเลยทีเล็กอ่ะไป ต่อไปของแอดก้านะครับผมต่อไปของแอดก้า ครับผมสำหรับแนวทางนะครับเป็นแนวทาง ประจำวันที่4ธันวาคม2567เมื่อวานนี้ออกเลขบ้านเลขที่เซียนรุ่นดีๆนะครับตามเล่า เกาซีนะครับผม จะได้แอดบริมาตาม แอดตามแต่รอบเย็น057นะครับ057 0557 0720นะครับสำหรับแนวทาง ประจำวันที่4ประจำวันที่14ธันวาคม2567นะครับ FC ท่านไหนที่ชอบก็ เอาไปพิจารณาดูได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับชอบจัดขัดผ่านนะครับรุ่นน้ำกันว่าตำเล่าของแอดไม รอบนี้นะครับ เราไปช่วยกันนะครับเสียดายนะครับผม ของแอดใหม่จะมีเลขอยู่5ตัวนะครับที่เพิ่นฝันใดนะครับผม มี4มี1มี3มี9มี2อ่ะ นั่นละมี4มี1มี3มี9มี2นะโอ้โห5ตัว ถ้า เสียดายไม่ได้แปลความฝันนะครับเราแต่ตัวเลขถ้าแปลความฝันนี้น่าจะได้กันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราลุ้นน้ำกันนะปู่ให้แต่เราเอาไม่เป็นนะครับงวดที่แล้ว นะครับงวดนี้ เดี๋ยวแอดจะแปลให้นะครับผม FC ท่านไหนที่รอ แนวทางตำราวแอดใหม่นะครับพิมพ์ว่ารอไว้เลยนะครับผมงวดหน้านี้ ที่จะถึงแอดเดี๋ยวแอดจะแปลให้เหมือนทุกงวดที่แปลให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ